สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบแปด โฉม แอล อี ดี ครับ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง สี่หมื่น กิโลเมตรครับ มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาฮะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะ กุญแจชิปครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยนะครับ แทบไม่มีรอยครับ ตุ๊กตาแฮนด์เดิม แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีละลางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์แต่ง มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะ ไม่คดไม่งอ บุกมันเบรก ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่ง ตัวอักษรเลือนลางมาเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับ สติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจาก เค ทู ซี สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ คันนี้มียางกันรอยด้านหลังและด้านข้างมาให้ด้วยครับ ตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มครับ ต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยเท่านั้นครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิม ไม่มีขาด ไม่เคยปาด ไม่มีรูครับ ที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับคันนี้ มาฮะคันหน้า นี่ครับ คิ้วหน้าแต่งนะครับจาก เค ทู Factory โคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะกระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึม บังโคลนหน้าเดิม เป็นสีเดิมตัวรถครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับจาก อ่า <coughs> มิชลินครับ Pilot Road สภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นยางเบิกใหม่ ขอบล้อด้านหน้าครับยังคงเป็นสีเดิมนะฮะ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงนิดน้อยเท่านั้นครับสำหรับ สี่หมื่น กิโลเมตรนะฮะ กระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ คาลิปเปอร์เดิมสวย ไม่มีรอยเช่นเดียวกัน คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งครับจาก อาร์ แอนด์ จี ครับ มาดูคอท่อด้านหน้าครับ เป็นคอท่อเดิมสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะฮะ นี่ครับ <coughs> แบนดิ้งด้านขวาสติ๊กเกอร์เดิมเต็มครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าว ฝาวาล์วสวยครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ กาวแข็งเครื่องเดิมครับ ไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับ พักเท้าเดิมสวยครับ ยางเต็ม ขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับ คันนี้เป็นท่อแต่งครับ ทรง Akrapovic แบบ slip-on มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับผมไม่มีสะดุดเลย นี่ มาครับสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับสีเดิมทั้งคันครับไม่มีเก็บงานจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขาวใสเหมือนใหม่มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับยังคงเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกัน ยางหลังครับจากนี่ครับมิชลินไพลอตรถคันนี้ให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยางหลังนะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะมาฝั่งซ้ายครับ โซ่สเตอร์เดิมติดรถนะครับขอไปครับคันนี้เป็นสเตอร์ชุดที่สองครับนะฮะตัวโซ่เป็นโซ่ชุดที่สองเช่นเดียวกันครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยเช่นเดียวกันพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเต็มคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ crash bar สวยฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับแฟริ่งด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวแน่นอนสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะ stopper เดิมไม่มีเชื่อมนะครับไม่มีตัดต่อแน่นอนฮะ มาครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายขอไปครับขออภัยหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งใสฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสามารถด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย เอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีดาวเพียง สี่พัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนครับถ้าคุณมองหา ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ แอล อี ดี ราคาเงินดาวน์น้อยๆ สี่พัน บาทเท่านั้นฮะแล้วเจอกันนะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ